กลิ่นยาที่ออกมาจากร่างกาย เหมือนจะเป็นนักปรุงยาผู้ยิ่งใหญ่ ปรมาจารย์เฉินแห่งตระกูลชู ตระกูลชูตามตัวนักปรุงยาคนนี้มา ฉันเกรงว่าประมุขตระกูลชู ชูห้วยเก๋อคงป่วยหนัก ชูห้วยเก๋อตอนนี้เป็นเสาหลักเพียงคนเดียวของตระกูลโจ รุ่นที่สองก็ยังไม่ปรากฏตัว พ่อของฉันเป็นเพียงคนเดียวที่ถูกคาดหวังไว้สูง แต่ได้ออกจากตระกูลโจไปเนื่องจากความขัดแย้ง บางทีที่พวกเขามาที่นี่ ก็เพื่อหายาไว้ยืดอายุขัยของชูห้วยเก๋อ ทำไมฉันยังรู้สึกสะเทือนอารมณ์ในตอนที่ฉันเห็นตระกูลชูล่ะ เป็นไปได้ไหม ว่าหนึ่งในเหตุผลนั้นคือ ฉันไม่สามารถเอาตัวรอดได้จากความลำบากในชีวิตก่อน
สวัสดีคุณสุภาพบุรุษ ฉันไม่รู้ว่าคุณมียาสมุนไพรบ้างไหม ถ้ามี ฉันยินดีซื้อพวกมันในราคาที่สูง
ผมก็เพิ่งมาที่เกาะฉิวมู่ คุณควรไปหาคนอื่น ฉันมีโสมภูเขา แต่ของสิ่งนั้นไว้ใช้เสริมกำลังให้กับร่างกายของลูกชายฉัน
บังเอิญไม่กี่วันก่อน ฉันเห็นสามีของฉันซื้อโสมภูเขาที่แผงลอยมา ยี่สิบ ล้าน โสมภูเขาที่คุณซื้อมา ฉันจะขอซื้อต่อในราคาหนึ่งร้อยเท่า ตกลงไหม คนพวกนี้เป็นใครกัน
ซื้อโสมภูเขายี่สิบล้านงั้นเหรอ
คนพวกนี้มีเงินเยอะแล้วไม่มีที่จะใช้หรอ
มันไม่ได้มีไว้ขาย ผมไม่ได้ขาดตกบกพร่องเรื่องเงิน
ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
อะไรนะ นายไม่ขายงั้นเหรอ
ไม่ขาย ไม่บกพร่องเรื่องเงิน ให้ตายสิ คุณครับ เราต้องการโสมนี่ด่วนจริงๆ และเราต้องซื้อมันวันนี้ มากับเรา
ฉันก็ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาเช่นกัน มันไม่ง่ายที่จะมายุ่งกับฉัน เป็นไปได้ยังไง ตาเฒ่านี่แข็งแกร่งมาก
อย่าขยับ ไม่งั้นนายจะเจ็บตัว
ที่แท้ก็เป็นผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ ถ้าอาจารย์ชูไม่ลงมือ วันนี้ฉันคงมีปัญหาแล้ว บังคับซื้อขาย พวกนายกล้าทำอย่างนั้นด้วยเหรอ
ไอ้คนจนนี่มาจากไหน ไสหัวไป มันไม่เกี่ยวกับนาย
มันไม่เกี่ยวกับฉัน แต่วันนี้ฉันคันไม้คันมือ ฉันอยากแก้ไขเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ